เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหนึ่งวันของพันเนี่ยพันทำอะไรบ้าง มาเลยค่ะ ในทุกๆวันที่พันตื่นมานะคะ สิ่งที่พันขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ HoneyQ Rejura ค่ะ พันจะทานทุกวันนะคะ เพราะว่าทำให้ผิวใสนะคะ แล้วก็มีผิวนุ่มชุ่มชื้น และที่สำคัญนะคะ ผิวเราดูเด็กอ่อนเยาว์ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ พันก็อยากที่จะแบบว่าทำอะไรใหม่ๆนะคะ ให้กับตัวเองนะคะ ปลุกพลังความสดใสของตัวเองออกมาบ้างนะคะ เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่พันชอบค่ะ และในทุกวันของพันนะคะ ที่พันขาดไม่ได้อีกเช่นกันนะคะ ก็คือการฟังเพลงค่ะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องไปเจองานใหม่ๆ เพลงใหม่ๆ แล้วก็จะต้องนำเพลงนี้มาร้องให้กับคนฟังได้ฟังกันค่ะ แล้วก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งด้วยในการฟังเพลงของพันที่ทำให้พันผ่อนคลายนะคะ แล้วก็มีความสุขที่ได้ฟังเพลงค่ะ ผิวเด็กไม่ได้มีเพราะโชคช่วย แต่ต้องมีตัวช่วยนะคะ นี่เลยค่ะ HoneyQ Rejura ตัวช่วยของพันในทุกๆวัน